ครับ ในช่วงสุดท้ายนะครับ <coughs> ผม มีข้อมูลที่จะ ขออนุญาตเสนอแนะเพิ่มเติม4เรื่องนะครับเพื่อ การบริหารการเงินของสหกรณ์ออมทรัพย์ของเราเนี่ย จะเข้าสู่เกณฑ์ความมั่นคงทางการเงินได้นะครับ เรื่องแรกนะครับเรื่องแรกก็คือ อยากจะทบทวน วัตถุประสงค์ของสหกรณ์ ในส่วนที่เขียนไว้ใน กฎหมายสหกรณ์นะครับแล้วผมก็อยากจะเน้น ในเรื่อง ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและสังคมของบรรดาสมาชิกนะครับว่า ไอ้ความหมาย2ตัวเนี่ย มันหมายความว่าอะไรเศรษฐกิจและสังคมนะครับ นั่นก็คือความหมายทางด้านเศรษฐกิจนะครับ สมาชิกมีเงินออม ใช้ในบั้นปลายของชีวิต คลิกต่อเลยครับคลิกต่อเลย นะฮะ หมดหนี้ในวัยอันสมควร นะครับดูเหมือนจะ คล้ายๆกับ ยาสูบ นะฮะอันนี้ผมคิดว่านี่แหละครับก็คือตัวที่จะวัด นะครับทางด้านเศรษฐกิจ ส่วนตัวที่จะวัดทางด้านสังคมนะครับก็คือ ได้รับสวัสดิการจากสหกรณ์ แล้วควรเป็นสวัสดิการตามสมควร นะครับสวัสดิการตามสมควรตรงนี้เป็นถ้อยคำที่เขียนไว้ในกฎหมายเลย นอกจากนั้นทางด้านสังคมอีกอย่างหนึ่งก็คือสมาชิกของเราเนี่ยมีความรักกัน สนใจกัน ห่วงใยกัน แบ่งปันกัน สามัคคีกัน เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว ท่านคิดว่าในประเทศไทยเนี่ย ใครที่ได้รับ ชื่อว่ามีความสนใจห่วงใยแบ่งปันมากที่สุดในประเทศเลยครับ ถ้าท่านตามข่าว คุณอะไรชัด ที่กระบี่ใช่ไหม นั่นแหละครับผมยัง บอกพวกเราที่อยู่แถวนั้นนะว่า แหมถ้าคุณชัดเขายังไม่ได้เป็นสมาชิกสหกรณ์นะไปชวนเขาเป็นสมาชิกสหกรณ์สักแห่งหนึ่งเนี่ย ผมว่าแห่งนั้นเนี่ยจะฉลาดที่สุดเลย นะครับ นี่คือเป้าหมายสุดท้ายนะครับที่เขียนว่าเพื่อให้สมาชิกบรรลุ เศรษฐกิจและสังคมส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่าเรามักเน้นทางด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว นะฮะก็อยากจะฝากนะครับ เวลา สมาชิกมาประชุมกันยิ้มแย้มเข้าหากัน นะครับยิ้มแย้มเข้าหากันสนใจกันห่วงใยกันฝากไว้เลยตรงนี้นะครับ แล้วทั้งหมดเนี่ยนะครับเป้าหมายที่จะบรรลุได้เนี่ย พวกเราก็ทราบดีแล้วนะครับว่า ไม่ใช่คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด นะครับแต่ละกลุ่มที่อยู่ในสหกรณ์เนี่ยต้องทำตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละตัวของแต่ละคน สมาชิกนะครับ ผมใช้คำว่า put the right man on the right job สมาชิกต้องเลือกกรรมการเลือกผู้ตรวจสอบกิจการ ที่มีคุณสมบัติตรงกับหน้าที่ที่เขาจะไปทำงาน อีกประเด็นหนึ่งก็คือต้องมีวินัยทางการเงิน นะครับ ในส่วนของกรรมการ ต้องเป็น มืออาชีพ นะครับและที่ขาดไม่ได้นะครับคำในกลุ่มนี้นะครับ คุณธรรมจริยธรรมธรรมาภิบาลจรรยาบรรณคำในกลุ่มนี้เป็นคำในกลุ่มเดียวกัน นะครับกรรมการต้องมีอย่างนี้ เช่นกันครับฝ่ายจัดการนะฮะฝ่ายจัดการก็ต้องเป็นมืออาชีพ และที่สำคัญนะครับจะได้รับความเชื่อถือจากสมาชิกก็คือต้องซื่อสัตย์ นะฮะ รักษาผลประโยชน์ของสหกรณ์ เสียดายนะครับผมมีตัวอย่างกรณีของคำพิพากษาของสหกรณ์ลอตเตอรี่เนี่ย ที่พี่น้องของเราในฝ่ายจัดการเนี่ย ถูกพิพากษาร่วมเข้าไปด้วย นะฮะ ในคำพิพากษาเนี่ย ศาลยก คำว่า ซื่อสัตย์รักษาผลประโยชน์ของสหกรณ์ นะครับขึ้นมาจั่วหัวเลย หลังจากที่โจทก์กับจำเลยต่อสู้กัน นะครับซึ่งคำว่าซื่อสัตย์รักษาผลประโยชน์ของสหกรณ์เนี่ยเขียนไว้ในวินัยของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ นะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของสิ่งที่จะทำให้มันเกิดความแตกแยกกันเนี่ย นะครับผมคิดว่า เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ต้องเอามาใช้ ไม่ว่าจะใช้ในระดับสมาชิกหรือใช้ในระดับการบริหารการเงินของสหกรณ์ผมชอบคำพังเพยหรือสุภาษิตสมัยโบราณนะฮะ เงินเป็นนายที่เลว เห็นด้วยไหมฮะ เป็นทาสที่ดีเมื่อวานนี้ ผมก็เอาคำพังเพยของฝรั่ง มาพูดพอจำได้ไหมฮะ ฝรั่งเนี่ย มีคำพังเพยเขาบอกว่าธนาคารจะให้ร่มเมื่อตอน ฝนไม่ตก แต่จะขอร่มคืนเมื่อตอน ฝนตก นะฮะเพราะฉะนั้นเงินเป็นนายที่เลวเป็นทาสที่ดีเนี่ยผมว่าใช้ได้เลย นะครับอย่าสุดโต่งนะฮะอย่าสุดโต่งจนเกินไปไม่ว่าในระดับการบริหารสหกรณ์หรือในระดับ สมาชิกนะครับ อันนั้นก็เป็นประเด็นที่1นะครับสรุปว่าทุกฝ่ายนะครับต้องทำตามบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน เรื่องที่2นะครับก็คือเกณฑ์ 1.3 ที่หลายๆแห่งก็ ไม่ถึงเกณฑ์กันนะครับอยากจะฝากไว้ 3-4 ประเด็นนะครับ ประเด็นเรื่องนโยบายการให้เงินกู้ของแต่ละสหกรณ์ เมื่อวานนี้ผมก็พูดไปคร่าวๆนะครับว่า เวลาเราจะบริหารเรื่องการให้เงินกู้เนี่ย มีอยู่3ประเด็นซึ่งจะต้องให้เกิดความสมดุลกันประเด็นที่1ก็คือเรื่องรายได้ ประเด็นที่2ก็คือเรื่องสภาพคล่องประเด็นที่3ก็คือเรื่องความเสี่ยง แต่ดูเหมือนว่าหลายๆสหกรณ์เวลากำหนดนโยบายทางด้านเงินกู้เนี่ยมักจะให้ความสำคัญในเรื่อง รายได้มาก นะครับรายได้มากก็ฝากประเด็นตรงนี้สถาบันการเงินพอเวลาเราไปดูนะครับเวลาเขาจะกำหนดนโยบายการให้เงินกู้เนี่ยเขาคำนึงถึง3ตัวให้ความสำคัญพอๆกัน นะฮะ เรื่องเงินกู้นะครับ เรื่องเงินงวดชำระหนี้เราก็คงพูดกันมาเยอะแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับมีข้อแนะนำ นะครับของทางกรมส่งเสริมสหกรณ์โดยคณะผู้เชี่ยวชาญของกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำมาดังนี้นะครับท่านไปหาดูในหนังสือเวียนที่กส 1115/4101 นะครับหลายๆสหกรณ์ก็คงได้ไปแล้ว ประเด็นที่1ครับเขาบอกว่าเงินกู้ฉุกเฉินเนี่ยต้องไม่เกิน12งวด เรื่องเงินกู้สามัญ แบ่งออกเป็น3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือสหกรณ์ใดที่ใช้เงินทุนภายนอกมากกว่า 50% ก็คือไปกู้เงินเขาดูทางซีกหนี้สินและทุนเนี่ยนะฮะ ทางกรมเขาบอกว่างวดชำระหนี้ต้องไม่เกิน120งวด กลุ่มที่2ถ้าใช้เงินทุนภายในระหว่าง 60% ถึง 85% ก็สามารถขยับได้ไปเป็น132งวด ส่วนสหกรณ์ที่ใช้ทุนภายในมากกว่า 85% พึ่งพิงทุนภายนอก 15% เนี่ยก็สามารถขยับงวดชำระหนี้ไปเป็น144งวดเพราะฉะนั้นตรงนี้พวกเราก็ ค่อยๆขยับไปผมก็คิดว่ามันก็จะทำให้เรื่องเงินกู้เนี่ยเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานได้ เรื่อง เงินเหลือ ตรงนี้ช่วยแก้ PowerPoint นิดหนึ่งนะครับเงินเหลือตรงนี้ในหนังสือฉบับเดียวกันของกรมเนี่ยเขาแนะนำว่าเงินเหลือไม่ควรน้อยกว่า 60% ค่อยๆนะครับค่อยๆ พวกเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นโปรโมชั่นได้ยินโปรโมชั่นของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไหมครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ย เวลาเขาจะให้ประชาชนไปกู้สร้างบ้านเนี่ย เขามีหลักเกณฑ์ว่าจะต้องเงินเหลือกี่เปอร์เซ็นต์จำได้ไหมเอ้ยพอ ตามข่าวพอจำได้ไหม ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีหลักเกณฑ์ครับว่าคนที่จะกู้เงินเขาเนี่ยเขาก็คิดจากรายได้แล้วจะต้องมีเงินเหลือไม่น้อยกว่า 70% ครับ ทีนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตามนโยบาย นะครับตามนโยบาย เขาก็เลยปรับนโยบายตรงนี้ลดลงนะครับว่าเงินเหลือ 50% เพราะฉะนั้นก็ทำให้คนเนี่ยกู้กันได้เพิ่มขึ้น นะครับทำให้คนกู้กันได้เพิ่มขึ้น กระทรวงศึกษาธิการนะครับเคยมีระเบียบว่าด้วยการหักเงินหน้าที่จ่ายออกมา 30% ว่าจะต้องมีเงินเหลือ 30% พวกเราก็ทำ 60 ไม่ได้ตามมาตรฐานของสถาบันการเงินทั่วไป 30-40% ก็ ดีครับก็ยังดี นะฮะ ข้อแนะนำข้อที่2นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับหนังสือที่ผมว่านะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ผมรับราชการเนี่ย เราพยายามลดความเสี่ยงเรื่องการให้เงินกู้โดยใช้ ในระเบียบเนี่ยใช้เงินเดือนใช้อายุสมาชิกใช้หุ้นเป็นฐานในการกำหนดเงินกู้ เป็นตัวแปร ใครเป็นสมาชิกนานกว่าควรกู้ได้ มากกว่าสมาชิกที่เป็นสมาชิกที่เร็วๆมันก็จะเฉลี่ยความเสี่ยงลงไปได้ ข้อที่3ผมไม่แน่ใจว่าสหกรณ์ของพวกเราเนี่ยมีการกำหนดกติกาไหมเช่น เป็นสมาชิก อายุ10 ปีขึ้นไปให้กู้ได้20 เท่าบวกเงินค่าหุ้น ถ้ากำหนดอย่างนี้น่าจะทบทวนนะครับตัดบวกค่าหุ้นออกครับ ให้กู้ได้20 เท่าของเงินเดือนไม่เกินเท่าไหร่ เพราะอะไรครับ ถ้าเราเอาหุ้นไปบวกไปเป็นวงเงินกู้เนี่ย เวลาผู้ค้ำประกันเขาจะต้องชำระหนี้แทนผู้กู้เนี่ยเขาต้องชำระเต็มๆเลยเพราะว่าหุ้นเนี่ยถูกเอาเข้าไปรวมเป็นเงินกู้แล้ว นะฮะ ข้อ4ควรใช้บริษัทเป็นผู้ประเมินราคาหลักทรัพย์ ข้อ5เดี๋ยวนี้หลายๆแห่ง มักจะบอกว่าให้กู้เยอะๆเนี่ยไม่เป็นไรเพราะให้สมาชิกทำประกันชีวิตไปแล้ว บางแห่งก็บอกว่าให้บริษัทเนี่ยไปทำการประกันผู้ค้ำประกันไปแล้วเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยง ที่ดีผมเลย question mark ไว้ว่าต้องพิจารณาให้รอบคอบ ท่านคิดหรือครับว่าบริษัทประกันเนี่ยเขาจะรับประกันไปตลอดในอัตราเบี้ยเดิม ไม่มีนะฮะ ท่านไปดู MOU ของบริษัท เขาจะบอกว่า ถ้า สินไหมทดแทนที่จ่ายในปีนี้ มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของเบี้ยประกันที่เขาจะได้รับเนี่ยปีหน้าเขาขอขึ้น ค่าเบี้ยประกันเพิ่มขึ้นแล้วบางสหกรณ์เนี่ยโอ้โหอัตราการหนีหนี้เยอะ จนไม่มีบริษัทใดที่จะกล้าเข้ามารับภาระแทน นะครับไอ้ตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่อง NPL ของสหกรณ์นะครับค่อนข้างน้อยกว่าธนาคารธนาคารเนี่ย ปีนี้เฉลี่ย NPL 2.5 สาเหตุที่ของเราต่ำกว่านะครับก็มี หลายสาเหตุ ผมขีดเส้นใต้สาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุของการกู้วนซ้ำ NPL ที่มันเกิดขึ้นก็คือ ตอนสิ้นปี นะครับระเบียบว่าด้วยการตั้งค่าเผื่อหนี้ศูนย์เนี่ยบอกว่า สมาชิกรายใดที่ค้างชำระเกิน3เดือนขึ้นไปกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่ม NPL แต่ของสหกรณ์เนี่ย มันไม่ค่อยมีเพราะอะไรครับ กู้วนซ้ำอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นยังไงมันก็หักได้ยังไงมันก็หักได้ เพราะฉะนั้น NPL ในสหกรณ์มันจึงมีค่าแค่ 0.16 เมื่อปีกลาย เพราะตัวนี้แหละครับ ซึ่งผมคิดว่าตัวเนี้ยถ้าเราไม่จัดการ ไม่พยายามทำให้ดีๆมันจะมีปัญหาในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีข้อแนะนำนะครับผมอาจจะ ค่อนข้าง บอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง นะครับกลุ่มคู่วนซ้ำกลุ่มคู่วนซ้ำเนี่ยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเสี่ยง ดังนั้น ขอแนะนำนะครับให้ท่านลองไปหากลุ่มกู้วนซ้ำ แล้วอยากจะเชียร์ทางฝ่ายคุณสุนทรีนะฮะ นวัตกรรมที่ผมอยากจะเห็นปีนี้ คือผมก็เป็นแฟนชสอมานาน ผมเห็นนวัตกรรมของชสอหลายๆปีอย่างปีกลาย มีนวัตกรรมเรื่องหนึ่งก็คือ ทำสูตรการคำนวณหักชำระหนี้ ของโรงพยาบาลพระปกเกล้าก็ ทำสูตรคำนวณโบนัส ปีนี้ผมอยากเห็นสูตรการ หาสมาชิกกู้วนซ้ำ ถ้าได้สูตรตรงนี้มาแล้วแจกจ่าย ผมว่านี่จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้สหกรณ์เนี่ยเขาเห็นว่า เราจะต้องไปหากลุ่มกู้วนซ้ำนี่ให้ได้ แล้วกลุ่มกู้วนซ้ำตรงนี้ผมคิดว่าเขาเป็นผู้ป่วยทางด้านการเงินนะครับ ปกติ พวกเราที่เป็นผู้ป่วยทางด้านสุขภาพกาย หมอจะนัดใช่ไหมฮะ แล้วแต่โรค3 เดือนครั้ง6 เดือนครั้งหนึ่ง ผมว่าถ้าเราได้กลุ่มกู้วนซ้ำแล้วคุยกับเขาดีๆ3 เดือนหรือ6 เดือนมาพบกันครั้งหนึ่งกับ สหกรณ์พร้อมทั้ง แบบโรงงานยาสูบที่ว่าพร้อมทั้งเอาบัญชีรับจ่ายมาให้กรรมการดูซะหน่อย เพราะว่าผมว่าการวินิจฉัยโรคทางด้านการเงิน ไม่มีอะไรที่จะวินิจฉัยได้ดีกว่าบัญชีรับจ่ายท่านเห็นด้วยไหม การวินิจฉัยโรคทางด้านการเงินของสมาชิกท่านคิดว่ามีอะไรที่วินิจฉัยได้ดีกว่าบัญชีรับจ่ายฮะ ไม่มีครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกถ้าจะให้หลุดจากการกู้วนซ้ำเนี่ยผมว่าต้องเข้าคลินิก นะฮะต้องเข้าคลินิกวิเคราะห์ให้ได้ว่าเหตุที่ต้องกู้วนซ้ำเนี่ยเป็นเพราะอะไร แล้วอย่างหนึ่งเลยนะครับอย่างหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยเพราะสหกรณ์กำหนด เงินเหลือน้อยเกินไปครับ พอเหลือน้อยเกินไปเนี่ย เงินเดือนเขา 20,000 กำหนดเงินเหลือให้ 10% เพราะฉะนั้นเขากู้แล้วเขาต้องชำระหนี้แล้วก็เหลือ 2,000 บาท เฉพาะค่าน้ำมันมาทำงานหมดไหมฮะ หมดแล้วไม่พอแล้วเพราะฉะนั้นพอครบ6 เดือนหรือ4 เดือนตามกติกากลุ่มนี้ต้องมาอีกแล้ว ถ้าปล่อยกลุ่มนี้ไปเนี่ยนะครับผมว่านั่นคือบาปของผู้บริหารเลย นะครับมีตัวอย่างนะครับมีตัวอย่างกู้วนซ้ำที่ผมไปลองให้บางสหกรณ์ทำเนี่ยนะครับท่านสามารถไปประยุกต์เลยนะครับตัวอย่างที่ทำตรงนี้ก็คือใช้ เงินเดือนของผู้กู้เป็นตัวตั้งแล้วก็ไปทำออกมาอย่างนี้ ข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับอย่างสหกรณ์แห่งนี้มีสมาชิกเป็นหนี้อยู่ประมาณ 5,000 คนใน 5,000 คนเนี่ยเป็นกลุ่มกู้วนซ้ำอยู่ 200 คนประมาณ 5% ของสมาชิกที่เป็นหนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นใน 5% นี้ถ้าเราช่วยเขาสักได้สัก 10% ของ 5% ผมคิดว่ากลุ่มนี้แหละจะเป็นตัวอย่างที่ทำให้หลุดพ้นได้ เช่น สหกรณ์แห่งนี้มีกู้วนซ้ำอยู่200ราย ช่วยได้สัก20ราย 10% เนี่ย อานิสงส์ของสหกรณ์เลยครับ นะฮะ หลักคิดในการแก้ปัญหาหนี้สิน นะครับ ผมอ่านมาจากหนังสือ แก้หนี้แก้จนแล้วก็เอามาเขียนเพิ่มขึ้นเขาบอกว่าเงินเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาหรอก ใช่ไหมเงินเนี่ยไม่ได้แก้ปัญหาเพราะ สหกรณ์ขาดเงินหรือเปล่า สมาชิกขาดเงินไหม ถ้าเงินแก้ปัญหาได้นะ สหกรณ์ก็กู้ชสอกู้จากที่อื่น ก็แก้ได้ สมาชิกกู้จากสหกรณ์ก็แก้ได้ เงินไม่ได้แก้ปัญหาอย่างเดียวแต่ความรู้ต่างหาก นะครับที่จะช่วยแก้ปัญหาได้ สุภาษิตจีนเขาบอกว่า ถ้าให้ปลาถ้าให้ปลาอย่างเดียวนี่ เป็นการแก้ปัญหายากจนหรือเปล่า ไม่ใช่แต่ต้องบอกวิธีการ จับปลาด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรามัวแต่ให้เงินกู้มัวแต่ให้เงินกู้6เดือนมาทิ้ง6เดือนทีโดยไม่ได้ให้ความรู้เนี่ยมันก็วนเวียนอยู่ตรงจุดนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นความรู้ต่างหากนะครับนั่นเป็นเรื่องที่สอง เรื่องที่สามครับอัตราส่วนทุนสำรอง นะครับต่อสินทรัพย์ทั้งหมดอยากให้แง่คิดครับ ทุนสำรอง กฎหมายบอกไม่น้อยกว่า 10% ของกำไรสุทธิไม่มีขั้นสูง เงินปันผลกฎกระทรวงบอกว่าไม่เกิน 10% แต่ไม่จำกัดขั้นต่ำเงินเฉลี่ยคืนไม่จำกัดทั้งขั้นต่ำและขั้นสูง นะครับ ปัญหาคือ เรา จะทำยังไงจึงจะให้ทุนสำรองเนี่ยมีมากขึ้นมากขึ้น อาจารย์สวัสดิ์ เคารพกับท่านมานานเลยตั้งแต่สมัยรับราชการ ถ้าเราไปศึกษาสหกรณ์จุฬานะครับ สหกรณ์จุฬาเนี่ย เพิ่งจะนะครับเพิ่งจะ มีทุนสำรองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมายุคของอาจารย์นั่นแหละครับอาจารย์บอกผมว่าครับว่าเวลาที่ท่านอาจารย์เข้ามาเป็นกรรมการสหกรณ์ใหม่ๆเนื่องจากอาจารย์เป็นวิศวะ และอาจารย์คิดตัวเลขเนี่ยโอ้โห เชื่อมโยงกันดีเลยอาจารย์บอกว่าอาจารย์ใช้เวลานานมากเหมือนสหกรณ์พวกเราล่ะครับ อาจารย์บอกว่า ประชุมกรรมการ ครั้งใด อาจารย์จะต้องพูดเรื่องเงินปันผลเรื่องเงินเฉลี่ยคืนเนี่ยให้มากขึ้นมากขึ้นทุกทีอาจารย์บอกว่าก่อนที่จะไปขอมติที่ประชุมใหญ่ให้ได้ทุนสำรองเยอะๆเนี่ยนะ ความคิดของกรรมการต้อง เป็นความคิดเดียวกันก่อนอาจารย์ใช้เวลาเป็น10 ปีครับกว่ากรรมการของจุฬาจะยอมรับเมื่อกรรมการยอมรับโอกาสที่จะไปพูดกับสมาชิกให้ยอมรับเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นแต่ตราบใดที่กรรมการยังไม่ยอมรับไปพูดกับสมาชิกเนี่ยยาก ผมมีประสบการณ์ในการส่งเสริมสหกรณ์มานานเนี่ยผมก็เลยอยากจะแบ่งขั้นตอนของเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับสหกรณ์ใหม่ๆนะครับของพวกเราก็คงใช้แนวอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยผมคิดว่า ในช่วงแรกๆของการตั้งสหกรณ์ สมาชิกก็ยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรื่องพวกนี้มากนักเราต้องทำให้สมาชิกเนี่ยเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ เราต้องทำให้สมาชิกเนี่ยเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน เราต้องทำให้สมาชิกเนี่ยเห็นประโยชน์ในระยะยาวมากกว่าระยะสั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มปูฐานอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มตั้งสหกรณ์นะครับ ปีแรกๆท่านอย่าจ่ายเงินปันผลสูง เพราะถ้าเขาได้เงินปันผลสูงแล้วเนี่ยปีต่อๆมาเนี่ย ลดลงยาก แล้วทำอย่างไรจึงจะไม่ให้สมาชิกเขาเสียโอกาสจากการออมล่ะในช่วงปีแรกๆเราก็ให้เงินปันผลเขาในระดับเงินเฟ้อ เงินค่าหุ้นเขายังมีไม่มากผมว่าเขาไม่สะเทือน แล้วก็ต้องอธิบายเขาว่าส่วนที่เหลือเนี่ยเราต้องทุ่มไปที่ทุนสำรองมากๆ แต่พอตั้งมาได้ถึงระยะแล้วอาจจะเป็น10 ปี เงินปันผลต้องสร้างความเป็นธรรม นะครับเงินปันผลที่ผมคิดว่าเป็นธรรมก็คือควรต้องอ้างอิงด้วยดอกเบี้ยของพันธบัตร รัฐบาลระยะยาวแล้วบวก1หรือ 1.5 ผมคิดว่า reasonable ประเภทที่เงินปันผล 7% 8% 9% 10% เนี่ย ท่านไป ลองไปคุยเขาทุกทั้งนั้นเลย ทุกทั้งนั้นเลยครับ มันทำไม่ได้ยากจีรังยั่งยืนหรอก นะฮะ แล้วมันจะทำให้สมาชิกที่ถือหุ้นเนี่ยกลายมาเป็นผู้เก็งกำไรในสหกรณ์ซึ่งไม่ใช่หลักการของการบริหารสหกรณ์ที่เดินสายกลางเลย นะครับก็ฝากด้วย ก็มีตัวอย่างเรื่องเงินเฉลี่ยคืนมาให้เห็นนิดหนึ่ง มีอยู่4รูปแบบ สหกรณ์แห่งหนึ่งคิดดอกเบี้ยเงินกู้ 7% แล้วจะจ่ายเงินปันผล 5.25% ที่ผมขึ้นในตอนต้นว่าไอ้เงินเฉลี่ยคืนเนี่ยไม่มีทั้งขั้นสูงและขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นเราก็คงจะเคยได้ยินข่าวๆนะครับว่าบางสหกรณ์จ่ายเงินเฉลี่ยคืน 50% ผมเลยตั้งตุ๊กตาอย่างนี้มา แล้วฝากท่านคิดครับว่ากรณีของสหกรณ์ตัวอย่างอย่างเนี้ยท่านคิดว่าสหกรณ์แห่งนี้ ใช้คำว่าไม่ควรจ่ายเงินปันผลไม่ควรจ่ายเงินเฉลี่ยคืน ในอัตราเท่าไหร่จึงจะไม่ทำให้โครงสร้างดอกเบี้ย บิดเบี้ยว นะฮะ วิธีที่1หรือวิธีที่2หรือวิธีที่3หรือวิธีที่4นะครับฝากไว้ ประเด็นสุดท้ายครับเรื่องสุดท้าย จะสำรองเงินไว้เผื่อให้สมาชิกถอนเท่าไหร่ดี ก็เป็นเรื่องของการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องซึ่งเมื่อวานนี้เท่าที่ไปสังเกตบางกลุ่มเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ ในเรื่องนี้ แต่วันนี้หลายๆกลุ่มมา present ก็เข้าใจแล้วนะครับ ก็มีคำถามครับ การดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง เวลา ท่านควรจะดำรงสักเท่าไหร่เกณฑ์บอกว่าอยู่ระหว่าง 3 ถึง 5 ก็ที่อย่างที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟังก็ตรงนี้ก็ได้มาจากประสบการณ์ มีเรื่องแนะนำครับ 1 ท่านไปดู ว่าสหกรณ์ของท่านที่รับฝากเงินเนี่ย มีเงินฝากกระจุกหรือกระจาย นะครับอย่างกรณีตัวอย่างสหกรณ์แห่งนี้มีเงินรับฝากจากสมาชิกอยู่ทั้งหมด862 ล้าน ลองไปจัดดูนะครับว่า เงินฝากไม่เกิน100,000 บาทมีกี่บัญชีอะไรแล้วก็ไล่เรียงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้อันแรกแล้วก็ทิ้งไว้นิดหนึ่งนะครับว่า นิวตันบอกว่าสามารถวัดน้ำหนักของโลกได้ แต่ไม่สามารถวัดความแตกตื่นแพนิค จากความไม่มั่นใจ ในสถาบันการเงินได้ กลุ่มที่น่ากลัวก็คือ4ราย สุดท้าย ถ้าเข้ามาฝากถ้าเข้ามาถอนพร้อมๆกันซึ่งอาจจะเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะเป็นไปได้ก็ได้ เราจะทำยังไง ในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการทดสอบภาวะวิกฤต stress test นะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ อันที่สอง นะครับยังอยู่ในเรื่องจะเตรียมควรจะเตรียมเงินสำรองไว้เผื่อถอนเท่าไหร่ดี1นะครับไปดูโครงสร้างเงินฝาก2ให้ไปดูพฤติกรรมการถอนเงิน ของสมาชิกสหกรณ์เรานั่นแหละ ลองดูเพียงตารางเดียวก็ได้นะครับ ตารางเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ให้ท่านหยิบข้อมูลตรงนี้มาเรียงกันเลยนะครับอันนี้ยกตัวอย่างก็คือมาเรียงกัน1ปีตั้งแต่มกราถึงธันวา ตารางนี้อ่านว่าไงครับอ่านว่าในเดือนมกราเนี่ย มีสมาชิกฝากเงินอยู่กี่มากน้อยฮะ ยอดยกมา 1,056 ล้านบาท แล้วในเดือนมกรามีถอนไปกี่ล้านครับ 88 ล้าน จับตัวเลขทั้งหมดนี้มาเลย แล้วไปดูพฤติกรรมการถอนครับ แล้วก็กลับมาวิเคราะห์ออกมาเป็นรายวัน ท่านก็จะได้อัตราส่วน ในการถอนเงิน อัตราส่วนตรงนี้ ช่วยอะไรได้ครับ อัตราส่วนในการถอนเงินช่วยบอกอะไรเราได้ อัตราส่วนนี้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยสมาชิกถอนประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ของยอดเงินฝาก แล้วเอาตัวเนี้ย มาเป็นตัวสำรองเงินไว้ ท่านก็จะได้อัตราส่วนการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องที่มีเหตุและผล แต่ไม่ได้หมายความว่าสมมุติว่าถ้าท่านคำนวณแล้วบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วสมาชิกถอนประมาณ 1% ของยอดเงินฝากเพราะฉะนั้น เราก็เอา 1% นี้มาเป็นตัวดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องถ้าทำอย่างนั้นเสี่ยงเกินไป เพราะฉะนั้น บวกไปอีกสัก1เท่าหรือ2เท่าก็กลายเป็น2หรือ 3% อย่างนั้นเนี่ย ป้องกันความเสี่ยงได้ นะครับ ทั้งหมดนะครับ4เรื่องนะครับก็ขออนุญาตแนะนำเพราะว่าหลักเกณฑ์ ต่างๆนี้ของท่านก็ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่ในเรื่องพวกนี้นะครับก็ขอบคุณฮะเดี๋ยวเชิญ